We got him. อะไรเอ้ย มันบอกผมวอ นะ
บอกเลย
Hello guys. Hello hello. 你好你好。
Hello, where are you from?
Uh, I'm from Thailand. 泰国泰国。
ฮัลโหล
Eh? You will speak Chinese?
อ๋อ I'm just a 我会一点一点汉语，一点一点。
Wow, 牛逼牛逼。
นี่โชว์โชว์ Oh damn it. Oh oh wow ได้ตัวหนึ่ง จุ๊บโอ้ย Damn. One guy one guy is me. โอ้ เกือบตาย โอ้ เกือบ โอ้ โอ้ จุดยุทธศาสตร์ นี่ไง yeah one apartment on mark on mark Last one. โอ้ย เกือบยิงไม่โดน Nice guys.
อือหืออีนี่มันรู้อีนี่
นี่ไง จุดยุทธศาสตร์ นี่ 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 โอ้โห
คุณนู้นฟ้าฟ้าอืมสุดยอด
Oh damn it. เออเหลือตัวหนึ่งฮะ
sorry
ไม่เป็นไร What should A?
Damn it ได้ เอเคแล้ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอ เค เอ เค เฮ้ย กลับไปจุดยุทธศาสตร์ฮึบ
Two thousand years later.
อุ้ย รีเฟกไวสรุ่นอุ้ย โอเค พี่จัดการตัวนึง
อืม
I think it's I think apartment nice guys
อืม ผมก็รีเฟกรีเฟกวัยรุ่นกันแล้วเนี่ย
แม่ สุดยอดจริงๆ จุ๊บ อุ้ย เดี๋ยวตาย ไม่เอาดีกว่า
ยังไงอยู่
นี่ไงว่าแล้ว มีตัวหนึ่ง
มอง
Last one อีกอีก Nice Nice guys. Go away. Oh, okay. Okay, I'm going B. I'm going B. Oh, okay, you going. อ้าวพี่เลย
ผมเองผมเอง
เฮ้ยแน่พอดีเป๊ะ
Banana.
โอเค มันดันเข้าเยอะไหมฮะ
Two,
ไม่
three, come.
โอเค โอ้ last one at B.
Last one B.
เฮ้ยทำไมแฟลชมันเด้งอย่างงี้ ฮ่าฮ่าฮ่า We got him. อะไรเอ้ย มันบอกผมวอ นะ
บอกเลย
วอแฮกนะฮะ มองทะลุกำแพง ว้าวว้าว หนึ่ง Bomb drop. นี่ไง Last one.
อืม
Nice. Nice. Yep. นี่ เอ เค ชักแม็กซะหน่อย
อืม
<laughs> เฮ้ย มันมาแอบอะไรตรงนี้นะ
Rotate.
อืม
นี่ไง
Going A.
โอ้ Let's get oh
เห็นไหมแม่งดัก A หมดเลยอะ
oh
แม่งแม่งดักดัก B หมดเลย A โล่งเลยอะ
เอ็น จี เอ็น จี
ขึ้นไป
โอ้โห เมื่อกี้
<chuckles> เพื่อนไป A เลย
กำลังสวยแต่ว่า
แบบ
ลืมดูแมปเลย
คือแบบเรารู้ใจกันอืม
I'm planting now, planting now. One minute. มีมิดตัวหนึ่ง มันเข้าหลังนี่หว่า
ใช่ใช่มันเข้าหลังมันเก็บผมไม่ได้เลย
เฮ้ย ทำไมนี่มันเดินกลับหลังเนี่ย Yeah ได้ปืนฟรี ว้าว
ก่อน
ต้องใช้ระเบิดสูตร อัดน้ำมัน โอ้ว้าวว้าวว้าวพี่พี่ไปเลยฮะ Yeah นี่ไงโอ้ย กูเกือบตายอ๋อ one one guy as Abby Abby plan plan plan
อื ม
last one mid last one mid yeah last one mid เฮ้ยไก่ ไก่จ้าโอ้โห สวัสดีครับคุณไก่นี่นะโอ้โหไก่อยู่ได้หกวินาที nice อ้าวมันออกเกมนี่หว่า
อืม
โจโจ เฮ้ยเฮ้ย ซื้อของ เฮ้ย ซื้อเกาะด้วย เฮ้ยแน่มีตังค์แล้วสะดวกสบาย พี่ซื้ออะไรมาให้นะ อ๋อใช่พี่ซื้ออ๋ออ๋อกอลิ
จะบอกผมกินเกาหลีตรงกว่า ตรงกว่าไอ้นั่นอะตรงกว่าเอเคอะเออ
เอเค
Side B.
โอเค โอเค
โอ้ไอ้เหี้ยกระโดดฉัน คิด
โอ้ nice nice โอ้โห โดน หนึ่งช็อต หนึ่งช็อตก่อนจบเลย
เป็น
ฮะ
ให้
ระเบิด พี่ซื้อระเบิดด้วยฮะ Get him, get him, get him.
Ah, oh,
อืม
Whoa.
behind me. Fuck.
No. Yes, guy. Thank you, thank you. 谢谢。 Have a nice day. Bye bye.